AiSarn ลงคลิปทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์ เวลา สี่โมงเย็น ฝากกดถูกใจกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต่อ ยินดีต้อนรับสู่ AiSarn อยากเล่านะครับ ก็คือ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องสภาพแม่น้ำยมณขณะนี้นะครับผม ปริมาณน้ำที่ของเช้าวันนี้นะครับ ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น แต่เหมือนสะพานนี้จะไม่มีตัววัด อ่าใช่ เหมือนสะพานนี้ไม่มีตัววัดน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอีกสะพานหนึ่ง ก็คือถ้าแถวแถวบ้านผมอะครับ มันจะมีอยู่สามสะพาน ก็คือสะพาน สะพานป่างิ้วท่าด่าน แล้วก็สะพานบ้านใหม่หาดเสี้ยว แล้วก็ตรงสะพาน เอ่อ ตรงสะพานข้ามแม่น้ำตรง ตรงโรงพยาบาล โรงพยาบาลศรีสัตว์นะครับ มันจะมีสามสะพาน ตรงโรงพยาบาลศรีสัตว์น่าจะมี น่าจะมีหน่วยวัดน้ำอยู่ หน่วย หน่วยวัดระดับความสูงของน้ำครับ อันนี้ผมก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตตอนเช้ามืดของวันนี้ก่อนว่าปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นสูงกว่าเมื่อวานนะครับ แต่ไม่รู้ว่าสูงขึ้นถึงเมตรหรือเปล่า แต่ปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะมากๆ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งตรงข้ามอันนี้จะเป็นสะพานวัดด่านป่างิ้วนะครับผม สภาพแม่น้ำค่อนข้างจะไหลแรงแล้วก็น้ำเชี่ยวมากครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวเราจะไปสะพานที่สองกับสะพานที่สามเลยนะครับ ตรงบ้านใหม่ ตรงบ้านใหม่กับ เอ่อ บ้านใหม่กับตรงหน้าโรงพยาบาลศรีสัชนาลัย อันนี้จะเป็นแถวบ้านผมก่อนแถวป่างิ้วครับ ป่างิ้วท่าด่าน โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปอีกสองที่เลยครับผมโอเค กลับมาอีกครั้งครับ พอดีขี่รถมอเตอร์ไซค์มาถึงที่สะพานหาดเสี้ยวแล้วนะครับ เป็นในตัวเมืองอำเภอศรีสัชนาลัย ส่วนตรงนู้นจะเป็น ตรงนู้นไกลๆนู่น จะเป็นสะพานบ้านใหม่นะครับ สะพานบ้านใหม่ที่จะข้ามไปตลาดเหนือของหาดเสี้ยวเหมือนกันมันจะมีสามสะพานก็คือสะพานป่างิ้วที่ผมถ่าย ถ่ายคลิปก่อนหน้าถ่ายคลิปเมื่อกี้อะครับมันจะอยู่ อยู่เหนือสุด อันนี้ก็จะเลยมาทางมันมาทางใต้ลงมาเรื่อยๆเพื่อที่จะไหลไปที่สวรรคโลกแล้วก็ ไปที่ตัวเมืองสุโขทัยอีกทีปริมาณน้ำค่อนข้าง ไหลเร็วมากๆครับเพื่อนๆน้ำค่อนข้างจะไหลเร็วมากๆแล้วก็น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นไปดู อืม นี่ครับเพื่อนๆ ระดับมาตรวัด ความสูงของน้ำจะอยู่ที่ เก้า เก้าจุด สองครับ ใช่ไหม ใช่ครับ ความสูงของน้ำตอนนี้จะอยู่ที่ เก้าจุดสอง ซึ่งมันจะสูงจากเมื่อวาน เมื่อวานจะเป็น แปดจุดหก นะครับ ซึ่งสะพานหาดเสี้ยวเนี่ยครับจะรองรับความสูงได้อยู่ รองรองรับความสูงของน้ำขั้นวิกฤตได้อยู่ที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เมตรครับ ซึ่งตอนนี้เราจะอยู่ที่ เก้าจุดสอง ซึ่งมันจะสูงกว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวาน แปดจุดหก เพิ่มขึ้นมาอีก นิดหน่อย ก็ตอนนี้ก็จะเป็น เก้าจุดสอง แล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆอีกนิดนึง อันนี้กล้องผมซูมสุดแล้วก็จะประมาณนี้ ความสูงประมาณ เก้าจุดสอง เก้าจุดสอง เก้าจุดสาม เก้าจุดสี่ เก้าจุดห้า เก้าจุดหก จุดเจ็ด จุดแปด เก้าจุดสอง เมตร น้ำสูงขึ้นมากกว่าเมื่อวานเมื่อวาน เก้าจุดหก สูงขึ้นมากว่า กว่าเท่าไหร่อ่ะ แปดจุดหก เมตร หนึ่งเมตรมันมีร้อยเซนใช่ไหมเพราะนั้น เก้าจุดสอง ก็เพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าไหร่อะครับ แปดจุดหก หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง เพิ่มขึ้นมาเกือบหกสิบเซนนะครับ สำหรับของเช้าวันนี้ โอ้ แต่ผมเชื่อว่ายังสุโขทัยยังศรีสัชนาลัยหาดเสี้ยวยังรองรับน้ำได้อีกปริมาณมหาศาลยังยังสูงได้กว่านี้อีกเยอะครับ เพราะฉะนั้นไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่แต่ที่น่ากังวลก็คือปริมาณน้ำเหล่านี้ มันเพิ่มสูงขึ้นจากเมื่อวานเกือบหกสิบเซนนะครับแล้วมันกำลังจะไหลไปที่สวรรคโลกแล้วก็ ไป ไปต่อที่ เอ่อ ไปต่อที่ตัวเมืองสุโขทัยอะครับมันจะไหวไหมเพราะว่าแถบนั้นนะครับมันจะ พื้นที่การรับน้ำของตลิ่งอะครับมันจะไม่ได้กว้างแบบแบบศรีสัชนาลัยแบบหาดเสี้ยวแบบขนาดนี้อะครับตรงนั้นมันจะเป็นแคบมันจะเป็นพื้นที่ที่แคบกว่าเพราะฉะนั้นโอกาสที่ ปริมาณน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นอย่างมหาศาลจะมีสูงมากๆและอาจจะล้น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 ที่กั้นนะครับ อาจจะเข้าสู่เข้าไป ตัวเมืองได้เหมือนกัน เพราะว่าปริมาณน้ำค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควร โอเคครับวันนี้ก็รายงานสถานการณ์แค่นี้ครับผม ก็เดี๋ยวจะอัพคลิปด่วนลงให้เลยนะครับเป็นอัพคลิปด่วนล่าสุดลงให้เลยเพื่อที่จะ ให้มันทันต่อเหตุการณ์แล้วก็ให้เพื่อนๆที่อยู่ในตัวเมืองสุโขทัยได้รับรู้ด้วยว่าเออปริมาณน้ำมันเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานเมื่อวานตอนเย็นประมาณ แปดจุดหก นะครับแต่ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น เก้าจุดสอง เพิ่มมา หกสิบ เซนเพราะฉะนั้นก็คือมันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่อาจช่วงบ่ายช่วงสายกว่านี้ครับนี่เพิ่งตอนเช้ามืดช่วงสายกว่านี้อาจจะเพิ่มปริมาณเพิ่มสูงขึ้นกว่านี้อีก โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนต่างช่อง AiSarn ด้วยนะครับ การกดถูกใจของเพื่อนจะทำให้คนอื่นเห็นคลิปผมได้มากขึ้นนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ